ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันพระเด้อจ้า วันพระ เก็บดอกไม้ไปบูชาพระเด้อจ้าพี่น้อง
มีดอกสวยๆ
อ่า บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บูชาพ่อบูชาแม่ค่ะ พระนางอันยายนางกราบพระยายนางจะกราบหาเทื่อ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็กราบพ่อกราบแม่ บูชาพ่อบูชาแม่ไปนะพ่อ กราบ พระนางจะกราบยายนางจะกราบ หาเทื่อจ้ะพี่น้อง อันนี้เอื้อยเราก็สิตัดไปบูชา ไปบูชาพ่อ บูชาพ่อบูชาแม่ลูบพ่อลูบแม่ พ่อแม่ก็ ไป เบิดแล้วล่ะ ยายนางก็เป็นกำพร้ากำพร้อย พอละภาษี พอละจะสิตัดม่วนแล้วทีละ <laughs> ก็อ่าอันนั้นให้คอย ให้คอยถ่ายอันอันพ่ออันนั้นสามวิก่อนเด้อภาษีเด้อ เจ้าเจ้าก็ยืนย่างย่างไปสั่นย่างไปสั่น
โอ้พี่หมอนั่ง ไม่ไม่ยอมลง
จ้าพี่น้อง เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ยายนางติล่ะ
ไม่ลง
งามแฮง
สวัสดีพี่นาง
จ้าสวัสดีค่ะ
ดูดิ
สวยไหม
สวยนะโอ้ยผ่าน
นี่หมู่มานี่
เยี่ยม ไม่ลงมือ
วันนี้ขอให้รวยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอให้รวยๆ
อืม
ถึงรางวัลที่หนึ่ง
เนี่ย ข่าวไวไวจังคนโรงพยาบาลรู้หมดเลย <laughs> ไม่เอาไม่เอาลูก อืม
แดดแดดแดด
แน่
วันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแน่นอน
อืม
คนละใบกับป้าศรี
<laughs> โอเค
ทางเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ยายนางถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ยายนางสิแจกเบิดเลย แจกเบิดพี่น้องเลย
โอ้ย ตั้งโรงทานมาเลยหน้าบ้านนี่แหละ อืม
ต่างลงท่านบ่
เออโรงทานหน้าบ้านเลยจบ
อ่า ตำ
อืม
ตำหมกฮวงเนาะ
เออหน้าบ้านคุณหมอ ปึ๊ด เดี๋ยวบอกนะหมอให้
อืม
โรงทานหน้าบ้านมันเลย
อืม
ง่ายๆคนโรงพยาบาลมากินได้ทุกคน
จ้ะ อ่าลงแล้วเด้อจ้าพี่น้องหวัดดีจ้าขอให้โชคกันหมานเด้อค่ะพี่น้องเด้อ